อ้าวมาใครขึ้นไหม นี่ขึ้นเหรอ พี่สอนลูกขึ้นด้วยไหม แทงลูกสุดท้ายนะแล้วก็ปั่นขวา follow A A ปั่นขวา A ปั่นขวา เข้านี่ วันนี้ได้มีโอกาสซ้อมกับน้อง นี่แทงดีนะผู้ชมดูครับนี่เป็นไงหยุดหน้าหยุดหลังนี่ เราก็แนะนำน้องไปนะน้องแทงดีขึ้นทันทีนะครับ ตอนแรกน้องนี่จะไม่มีการหยุดหลังเลยคือสาวคิวเป็นสปริงดึงดึงดึง นี่ก็แนะนำไปนะครับให้หยุดหลังสัก2 วิน้องพยายามอยู่บางทีก็หยุดไม่ทัน ค่อยๆนั่นไปนะครับ สนุกเกอร์ มาถึงก็เจอสนุกก่อนเลยนะครับเราขึ้นแดงหลังดำ ถ้าไม่อยากพลาดแล้วขึ้นหลังชมพูนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอา เทพๆหน่อยก็หลังดำ <coughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทอดแบบนี้ให้ดูนะท่านผู้ชมนะนานๆทีเนาะก็ให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่าแนวคิดเวลาเล่นนะครับเอ๊ะผมจะแทงอะไรยังไงเพราะหลายๆคนก็อยากเห็นเนาะอาจารย์ช่วยแทงแบบจบเกมให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับ แทงแล้วก็ดูแนวคิดไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะอาจารย์แทงยังไงวะ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับแทงแค่ลงนะครับ โอ้โหเฮียลูกนี้แม่ง มันเฉียวน้ำเงินจริงๆนะครับคงจะไม่ไหว เบิ้ลก็อาจจะติดไหมเนี่ย เบิ้ลก็อาจจะติดนะครับเบิ้ลกินดำนะครับไม่มีอะไร เบิ้ลกินดำ <coughs> ลูกนี้ก็พยายามกินแดงหลุมกลางให้ได้นะครับ แทงไปดื้อๆเลยนะครับ ลูกนี้ส่วนมากกินน้ำเงินเนาะ แดงหลุมกลางกินน้ำเงินเนาะ ส่วนมากอะเนาะ ส่วนมากกินอะไรกินน้ำเงินใช่ไหมกินน้ำเงินกินแดงเม็ดนี้เนาะถูกว่าหลายคนก็กินชมพูแล้วก็หยุดกินนี่ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ผมว่าผมกินน้ำเงินแล้วกินแดงเม็ดกลางดีกว่าเนาะจะได้จบๆไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องมานั่งเก็บทีหลังอีก
โหเสียดายครับทุกผู้ชมโทรศัพท์แม่งตัดไปเองนะครับก็น้องแทงช็อตสวยๆเยอะมากหลายช็อตนะ โอ้เสียดายแต่ก็ต้องลงนะฮะเดี๋ยวน้องมันเสียใจผมก็เลยกดอัดต่อแม่งเลยนะครับเสียดายจริง
รูครับท่านผู้ชม ผมเบิ้ลเลยนะครับเบิ้ลเบิ้ลลูกนี้เบิ้ลได้นะท่านผู้ชมเบิ้ลเข้าเหลือง เอาเฮ้ยไม่ลงโห ทำไมไม่ลงวะ คือแบบถ้ามันไม่ลงมันก็จะอาจจะบังเหลืองอันนี้ไม่บัง เฮ้ยสวยงาม ไอ้ ไงน้ำหนักต้องได้นะ เอาละลูกนี้เหลืองกินเขียวฟาดชิ่งสวยๆนะครับกดไปที่ C ซ้ายๆนิดนึง ถ้ากด A มันจะไม่มานะ เห็นไหมกด A ไม่มานะครับต้องกด C ซ้ายๆนิดนึง มันจะเข้ามานี่อันนี้กด A ปุ๊บมันมานี่ เล่นสนุกก็มันหลอกตาแล้ว เนี่ย1/4นะครับ แทง1/4กินเขียว ลูกนี้แทงไม่ดีนี่ขาวเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะเราจะแทงสกรูมากินช็อคใช่ไหม อาจจะลงนี่ได้นะเพราะฉะนั้นแทง follow ดีกว่านะครับ เอาไอ้หาชนดำอีก เบิ้ลเบานะครับกินน้ำเงิน เบิ้ลเบานะครับโอ้ผิดเหลี่ยมแล้ว เวลาเบิ้ลเนี่ยต้องมองเหลี่ยมจะไปมองว่าแนวจะแทงนะบางทีมันพลาดได้แล้วเรา ไม่ได้มองเหลี่ยมตบใช่ไหมเรามองเหลี่ยมเบิ้ลว่ามันจะ เพี้ยนนะครับ นุกเกอร์ครับผม เนี่ยสนุกง่ายๆอย่างเงี้ยบางทีผมเบอร์นะแทงไม่โดน แทงแบบง่ายๆอ่ะแทงหลุดๆไปเลยนะครับ บางทีเล่นลูกละ50เงี้ย50เด้งเงี้ยช็อกลูกนี้ก็100 เหรียญเนาะลูกง่ายๆนะแทงไม่โดน เป็นเพราะอะไรรู้ไหมกดดัน ที่สุดแล้วก็คือกดดันนะครับทำให้เราผิดพลาดหมด การจะคลายความกดดันได้ก็คือจับคิวหลวมๆนะผู้ชม จับคิวหลวมๆนะครับแล้วก็สาวคิวหยุดหน้าหยุดหลังจับคิวหลวมๆนะครับแล้วก็ดันออกมาแค่นี้บางคนมันเก่งแล้วบีบคิวแน่นนะพอบีบคิวแน่นปุ๊บเก่งนะครับ มันยิ่งบีบแน่นเท่าไหร่มันยิ่งเพี้ยนนะฮะปลายคิวมันจะเพี้ยนมันจะเพี้ยนเราต้องจับคิวหลวมๆครับแล้วดึงค้างไว้ แล้วก็ดันออกไป ตรงนี้จะคลายความตึงเครียดได้เยอะคุณจะออกคิวได้นิ่งขึ้นนะครับ ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ สวยงามครับโอ้โหเขี่ยชมพูมาด้วยนี่ไงนี่ยอด อนาคตไกลนะเนี่ย น้องคนนี้ถ้าได้รับการชี้แนะอย่างถูกต้องผมว่าโอ้โหไปไกล ไกลเลยนะ แทงดีอ่ะเห็นไหมแทงดีนะครับออกคิวนี่ พอเราให้หยุดหลัง2วิปุ๊บน้องออกคิวดีขึ้นเลยทันทีนะครับจากที่ออกคิวเหวี่ยงๆมาตลอดเนาะวันนี้มาแบบให้น้องหยุดหลัง2วิ นั่นแหละเห็นไหมหยุดหลัง2วิ มันมีโอกาสที่จะเข้าเหลี่ยมได้ง่ายกว่านะครับ อ่ะก่อนจากกันไปท่านผู้ชมลุกยากหน่อยเนาะ โอ้บัดจมูกว่ะ สะบัดจมูก ตัวก็ไม่ดีด้วยนะครับ แทงได้ดีมาก เราก็เบิ้ลหลุม มุมมันโอกาสลงมันมีน้อยนะเบิ้ลหลุมกลางโอกาสลงมีเยอะนะครับท่านผู้ชมให้ชมเบิ้ลถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนก็เบิ้ลหลุมกลางครับแต่ถ้าเล่นกินเงินเบิ้ลหลุมมุมนะครับอันนี้เล่นกับน้องก็เล่นหลุมกลางนะครับเบิ้ลหลุมกลาง แล้วก็ขาววิ่งไปกินดำนะ เฮ้ยอย่าชน ลูกนี้ถ้าตื่นเต้นไม่ลงนะท่านผู้ชม ต้องลดความตื่นเต้นนะครับจับคิวให้หลวมไว้นะครับ แทงไปเลยครับ โอเคก็จบไปเนาะกับการเล่นกับน้องนะมา ชื่ออะไรนะ อะไรนะ
ชื่ออู๋อะ
น้องอู ฝากตัวไว้ด้วยนะครับน้องอูอนาคตทีมชาติไทยนะเนี่ย <laughs> เจอกันครับบาย